ไม่แกล้งเจ้าชู้แล้วจะรู้ไหมว่าห่วงก็เลยแกล้งทวงว่าจะห่วง
ตอนนี้กระแสของกุ้งนางอะ แรงมากเลยนะเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งพี่ก็เลยคิดว่าจะปั้นกุ้งนางให้มาแทนที่ชมดาพวกเราเห็นเป็นไงคะ
ดีค่ะใช่
นี่ กุ้ง ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะเป็นอะไรหรือเปล่า
เออ กุ้งคิดว่า พี่กบเขาเหมาะสมกับกุ้งอะค่ะเพราะว่าเขา ทั้งสวยทั้งเก่งอะแล้วอีกอย่างเขาก็มีประสบการณ์มากกว่ากุ้งอะค่ะ
กุ้งนางแหละเหมาะสมแล้ว จริงๆ คือ ตอนนี้กบได้เป็นนักร้องเหมือนที่ตัวเองเคยฝันไว้แล้วก็มีเพลงเป็นของตัวเองแค่นี้กบก็มีความสุขมากพอแล้วค่ะ จริงๆนะกระแสกุ้งอะกำลังมาเลย
กุ้งนาง ความฝันของพ่อของแม่ อยู่ในตัวกุ้งนางแล้วนะ ช่วยทำความฝันให้เป็นจริงได้ไหมลูก
ค่ะ
นี่กุ้งนางเมื่อวานเนี่ยเพื่อนที่เป็นดีเจนะเขาบอกว่าเพลงของกุ้งนางเนี่ยติดชาร์ตแทบทุกเพลงเลย แล้วก็แฟนๆเนี่ยขอกันมาเยอะแยะมากมายเลยที่จะฟังเพลงของกุ้งนาง
เออคุณจิคะเดี๋ยวถ้าเสร็จจากคอนเสิร์ตทริปเนี้ย เขียดขอลาไปพักร้อนหน่อยนะคะ
เอางี้ไหมให้เจ๊อึ่งเนี่ยกลับมาก่อน แล้วเราค่อยลา
อืมอย่าห้ามหนูเลยนะคะหนูอยากลาไปหารักแท้ค่ะ
เจ๊เขียดจ๋า หุ่นอย่างนี้เนี่ย
จ้า
ยังจะมีรักแท้อีกเลยจ้ะ
แน่ใจเหรอจ๊ะพี่โด้นั่นปากคนนะจ๊ะ
ครับ
จะตบปากแตก
ว้ายว
อนซะแล้ววอนซะแล้ว เขียด ลาไม่ได้หรอกจ้ะลูก เพราะว่าเรามีคิวยาวไปถึงเมษาหน้าเลยนะจ๊ะ
อีผอมแน่เลยอ่ะ
เออแล้วจะมีคิวไปทัวร์คอนเสิร์ตที่บ้านกุ้งบ้างไหมคะ
อันนั้นต้องพักไว้ก่อนเพราะว่าเรามีคิวต่อต่างประเทศเลยจ้ะ
อ๋อแต่ว่ากุ้ง
เออคุณนางเดี๋ยวให้หมดทัวร์คอนเสิร์ตก่อนแล้วค่อยกลับบ้านก็ได้ แต่พ่อจะกลับไปด้วยนะลูก
ค่ะ
ถ้าไปต่างประเทศด้วงขอ ticket สักใบนะครับ
อืม
ไม่เป็นไร
ตั๋วครับ
เดี๋ยวหนูไปหาแฟนที่นู่นก็ได้
เฮ้ยกุ้งนาง เดี๋ยว เธอไปพักก่อนก็ได้นะ อย่าลืมล่ะตอนเย็นเนี่ยเรามีซ้อมคอนเสิร์ตที่เวทีจริงกัน
ใช่
ดูกุ้งนางเขาไม่ค่อยมีความสุขเลยนะ
กุ้งนางคงเหนื่อยอะค่ะคุณจีทำงานเยอะออกคอนเสิร์ตบ่อยทุกวันเลย เฮ้ย
อีกหน่อยก็คงชินเองแหละครับคุณจิ กับการเป็นนักร้องเนี่ย ไม่นานนักหรอกก็จะดีขึ้นเองแหละ
ตอนนี้พวกเราต้องต้องเหนื่อยกันหน่อยนะ
สบายมากค่ะ
กุ้งนาง เธอเป็นอะไรไปเนี่ย
เปล่าหรอกค่ะ
ฉันรู้นะว่า เธอ อยากกลับไปเล่นคอนเสิร์ตที่บ้านเกิดเธอ เพราะว่า ยายเธอจะได้เห็นความสำเร็จของเธอ
แต่ว่าบริษัทเขาก็วางคิวงานให้กุ้งไว้ยาวเลยนี่คะ
กุ้งนาง ฉันสัญญานะว่า พอจบทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วเนี่ย ฉันจะให้เธอหยุดหนึ่งสัปดาห์ จะได้กลับไปหายายไง
จริงนะคะ
อืมยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยฉันจะให้เธอกับเพื่อนๆเธอ ย้ายไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ที่บริษัทฉันซื้อไว้ให้
ย้ายทำไมอะคะคุณจิ ที่เดิมก็ก็ดีอยู่แล้วอะ
ก็ ฉันเป็นห่วงเธอ กลัวจะเกิดเรื่องร้ายๆกับเธอขึ้นอีก
แล้ว พี่ก้านพี่ร่วงพี่เสเอม เขาจะไม่มีปัญหาเหรอคะ
สองคนนั้นไม่มีปัญหาหรอก ดีใจซะอีก
คุณนี่ชอบบังคับจิตใจฉันอยู่เรื่อยเลยนะ
ฉันบังคับจิตใจเธอได้เหรอ
ไม่มีทางหรอก
ฉันแค่อยากจะ ดูแลเธอให้ดีที่สุด เธอเข้าใจฉันใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
สรุปนะครับ สำหรับคอนเสิร์ตสยามซองครั้งนี้นะครับผมจะให้กุ้งนางเนี่ย โชว์เป็นคิวสุดท้าย แล้วก็ต้องเป็นโชว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดด้วย
ก็ดีครับคุณจิแล้วในเรื่องของระบบแสงสีเสียงฉากเวทีทั้งหมดเนี่ยผมขออนุญาตนำเสนอเพื่อนผมชื่อคุณก้องเขาเป็นผู้จัดมืออาชีพแล้วก็เคยผ่าน คอนเสิร์ตเรื่องงานใหญ่ๆมาแล้วมากมาย
ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้สรุปอะไรทั้งนั้นนะครับ
ส่วนในเรื่องของการเชิญแขกผมว่าเราน่าจะเชิญบุคคลดังๆที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันในวงการนะฮะอย่างพี่ก้องปิยะนี่ก็ได้นะครับงานจะได้ดูแบบยิ่งใหญ่ไงครับ
อ๋อ <laughs> นาทีทองกับซองจูเนี่ยรู้จักคนเยอะดีนะครับน่าจะเปิดบริษัท organize ไปซะเลย
ใช่เนาะ
ครับพี่ผมกับซองจูก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเปิดบริษัทแต่ว่าผมเริ่มอยากจะแขวนไมค์ เลิกร้องเพลงสักพักหนึ่งก่อน
ก็ไม่มีปัญหานะครับถ้าเกิดว่า พี่อยากจะทำเนี่ยผมสนับสนุนเต็มที่
แม่ยินดีด้วยนะคะผู้บริหารบริษัท Organize คนใหม่
สร้อยเส้นนี้ กุ้งตั้งใจเอามาให้พ่อ เพราะว่ามันเป็นของพ่อกับแม่
พ่ออยากให้กุ้ง ใส่ขึ้นไปร้องเพลงลูก พ่อจะได้เห็นภาพของแม่อีกสักครั้งหนึ่งนะลูก
อยากจับเอาความคิดถึงไปตรึงไว้บนฟ้า